Attack and Defense นะครับ เป็นบทสั้นๆ เรื่อง forcing move เหลืออีก ถ้าจบบทนี้ก็จะเหลืออีกแค่สามบทนะครับ forcing move inducing move แล้วก็อ่า reducing and invading large framework แล้วก็เหมือนจะเป็น free space extension invading เหลืออ่าอีกแค่นิดเดียวแล้วสำหรับเรื่องนี้ก่อนอื่นครับ forcing move ก็หรือว่าหมากขู่นะครับ หมากที่เราเล่นขู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตัวอย่างง่ายๆเลยอ่าอย่าง ตัวอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างแรก ขาวนะครับ ต้องการที่จะขยายปึ้ง ป้องกันสร้างความเพิ่มความแข็งแรงให้กลุ่มหมากของตัวเองทางด้านซ้ายนะครับ แต่ก่อนหน้านั้น ขาวอาจจะอยากเล่นตรงนี้ก่อนได้ครับ forcing หรือขู่หมากดำครับ ปึ้ง นี่หมาก forcing move นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นหมากที่เล่นนะครับ ให้เล่นให้ฝ่ายตรงข้ามรับอย่างที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เป็นหมากที่ฝั่งตรงข้ามเล่นไม่ได้ช่วยให้สร้างประโยชน์อะไรให้ฝ่ายตรงข้ามมากนะครับ นี่อย่างเช่นหมาก A เม็ด A นี่นะครับ คือเม็ด forcing move แล้วให้ดำรับที่ B นะครับ เราจะเห็นว่าหมากขาว A นะครับ ไม่ได้ช่วยทำให้ดำกลุ่มดำกลุ่มนี้แข็งแรงขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นยังไงเอ่ยกลุ่มดำนะครับดำอันนี้เชื่อมกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าขาวไม่มีทางตัดดำกลุ่มนี้ได้เลยอ่าเพราะฉะนั้นการที่ขาวเล่นที่นี่ไปนะครับ ตึ้งก็ไม่ได้ช่วยทำให้ดำแข็งแรงขึ้นนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ ขาวนะครับ หลังจากขาวเล่นแลกกันเม็ดนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะช่วยสร้างมีประโยชน์อะไรให้ขาวนิดหน่อยนะครับ อย่างแรกก็คือมันอาจจะเป็นเม็ดดักบันไดก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือลองดูนะครับ ถ้าไม่มีขาว ถ้าขาวไม่ได้แลกนะครับดำอาจจะเล่นในอนาคตนะครับ อ่าดำอาจจะเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีถ้าขาวไม่ได้ force ไว้นะครับ แต่ถ้ามีขาวแล้วนะครับ ถ้ามีขาวแล้ว ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก อย่างรูปเมื่อกี้ตึ๊กอย่างนี้อ่าดำก็เล่นอย่างเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีขาว กันไว้อยู่ ดำเล่นตึ๊กตึ๊กตึ๊กอย่างนี้ไม่ได้แล้ว พอขาวปิดได้ครับ ตัดดำออกไปได้ครับ อืมโอเคใช่ ดำอาจจะตัดคืนได้แต่ว่าขาวก็สละสองเม็ดนะครับ นะ ดำไม่สามารถที่จะ ซีลปิดขาวไว้ข้างในได้ครับ อย่างนี้ปิดขาวไม่ได้นะครับ โอ้โหอยากกินปลากระป๋อง อ่าตัวอย่างแรกของ forcing move นะครับ นี่เราเห็นแล้ว คราวนี้ เราใช้หลายค่ะ forcing move ปกติเราก็ใช้บ่อยนะครับ ในเกมของเรา แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันมันจะเป็น forcing move ที่ไม่ดีนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ก่อนอื่นมี หลังจากตัวอย่างนะครับ หนังสือก็ให้โจทย์มานี่ อ่ะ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  อีกอย่างหนึ่งครับ ส่วนใหญ่หมากหมากที่เป็น forcing move นะครับ เราจะเล่นแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ไม่ช่วยมันนะครับ เราจะเห็นว่าอย่างนี้นะครับ ถึง ดำอาจจะตัดหรือจับกินขาวที่เรา ใช้ forcing ไปได้นะครับ ใช้ขู่ไปได้เราก็ไม่สนใจนะครับ เราจะไม่เล่นช่วยนะครับ เราจะไม่เล่นอย่างนี้นะครับ ช่วยเชื่อม เชื่อมหมากที่เราใช้ไปนะครับ ค่ะถ้าเกิดขาวเล่นอย่างนี้นะครับ ดำก็จะ ตีกระหนาบได้เลยนะครับหรือขยายออกมาจากการล้อมมุมครับ เพราะฉะนั้น forcing move เราก็ เล่นมันเพื่อ ที่จะใช้ประโยชน์แค่แค่นั้นนะครับ ให้ดำรับแค่นั้นเอง ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยช่วยหมากที่เราใช้ forcing นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ในตัวอย่างอย่างนี้ ต่อไปต่อไป โอ้ แย่เลยนะครับ น้ำท่วม ต่อไปเป็นโจทย์นะครับ อืม หนังสือก็ให้โจทย์มา สามข้อ นี่ ข้อแรกขาวเล่นนะครับ ขาวอยากเล่นที่ A อ่า ไม่ให้ดำปิดให้ขาวอยู่แค่ในมุมใช่ไหมครับ ตอนเริ่มเกมเราก็ไม่อยากจะอยู่แค่ในมุม ขาวอยากเล่นที่ A ก่อนที่ขาวจะเล่นที่ A ขาวอาจจะอยาก force นะครับ เล่นหมากคู ก่อนนะครับ อ่า ลองดูซิว่าขาว จะเล่นเม็ดไหนก่อนดี จะเล่นเม็ดไหนดี ในการ force ดำ เอ็น สิบสี่ ใช่แล้วครับ นี่นะครับเล่นเม็ดนี้นะครับ แล้วก็กลับมาเล่นที่ A นะครับ เนื่องจากเราจะเห็นว่า ขาวที่โดนดำจับกินนะครับ ตายแน่นอนใช่ไหมครับไม่ต้องใช้บันไดไม่ต้องใช้อะไรเลยเพราะว่ามันโดนดักด้วยเน็ตนะครับโดนดักด้วย ตาข่ายไปแล้ว ขาวเล่นเม็ดนี้ไป ขู่ไปนะครับเม็ดนี้ในอนาคตอาจจะใช้ช่วยดักบันไดก็ได้นะครับส่วนดำ เม็ดที่ดำรับไปนะครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับในเกม เป็นตัวอย่างของ forcing move นะครับตึ้ง ข้อต่อไป ขาวนะครับขาวอยากเล่นที่นี่ เล่นที่ A นะครับปิดมุมอ่า จะเห็นว่าขาว B นะครับตายยังไงก็ตายอยู่แล้วนะครับลมหายใจสู้ไม่ได้ ขาวอยากเล่นที่ A แต่ก่อนที่ถ้าขาวเล่นที่ A นะครับดำก็จะเล่น B ตรงนี้จับตาขาวกินนะครับ ก่อนที่ขาวสองเม็ดนี้จะถูกกิน ขาวก็อยากจะขู่นะครับ สักนิดนึงก่อนที่จะเล่นที่ A ใช้ประโยชน์ จากขาวสองเม็ดที่กำลังจะถูกกินให้มากที่สุดนะครับ อ่านี่ก็อาจจะ ดูง่าย เม็ดไหนเอ่ย ก่อนที่ขาวจะเล่นที่ A ขาวอยากฟอสดำสักเม็ดหนึ่ง พี สิบสาม อ่าใช่แล้วนะครับ พี สิบสาม เอ็น สิบสี่ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ็น สิบสี่ นี่ ไม่ไม่แน่ว่าจะเป็น forcing move นะครับ อ่า เม็ด forcing move ที่ง่ายที่สุดนะครับอ่าที่ดู ง่ายที่สุดนะครับอันนี้จะดูยากนะครับไม่แน่ใจว่า อยากให้ดำรับยังไงนะครับดำอาจจะ พัง โครงสร้างของขาวออกมาก็ได้นะครับ นี่เม็ดที่ง่ายที่สุดนี่อัตรินะครับ ทิ้ง ทิ้งเม็ดนี้ไว้นะครับทิ้งเม็ดขาวเม็ดเดียวนี้ไว้นะครับ ให้ ดำ ยุ่งยากใจนิดนึงว่า ถ้าขาวเดินออกมาเม็ดสองเม็ดนี้ก็จะอันตรายนะครับขาวอาจจะไม่เดินออกมาเลยนะครับ อ่าเดินออกมาเลยก็อาจจะเป็นการสร้างกลุ่มอ่อนแอได้หรือว่าสู้สู้กันไปได้นะครับแต่ในอนาคตถ้ามีขาวอยู่แถวแถวข้างบนนะครับถ้าขาวเล่นหมากแถวแถว แถวแถวนี้นะครับ แถวแถวข้างบนนะครับหรือหมาก ใกล้ๆแถวแถวนี้นะครับ ทำอาจจะทำให้ดำ สองเม็ดนะครับตรง A นี่นะครับอ่อนแอแล้วก็ดำก็อาจจะ กังวลใจนะครับว่าขาวจะเดินหนีออกมาหรือเปล่านะครับขาวจะเดินหมากเม็ดเดียวนี้หนีออกมาหรือเปล่า เราจะเห็นว่า เป็นจังหวะ ที่ดีที่สุดของขาวนะครับที่จะเล่น forcing move เม็ดนี้นะครับถ้าเกิดขาว เล่นปิดมุมไปก่อนนะครับต่อไป ขาว force ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับขาวขู่ไม่ได้แล้ว ขู่ก็โดนจับกินง่ายๆเลยนะครับเป็นการให้แต้มดำฟรีๆนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ลูกนี้อาจจะเคยเจอ เป็น forcing move ที่ คลาสสิกมากอันนึงนะครับตัวอย่างที่คลาสสิกมากอันนึง นี่ นี่อาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ขาวอยาก ก่อนกินนะครับก่อนกินดำ ก่อนจะกินดำขาวอยาก force นะครับ นี่ force หลายที่เลย force ที่ A หรือว่าอัตลิที่ B อ่า แต่ลำดับสำคัญนะครับว่าจะเล่นที่ A หรือที่ B ก่อน อันนี้ อาจจะรู้กันแล้วนะครับหลายคน iBat รู้ไหมเอ่ย รู้ไหมเอ่ยรู้ไหมเอ่ย ไม่รู้ <laughs> ก็ดีนะครับ เพราะปกติแล้วบางเม็ดเราจะขู่แล้ว ทำให้เสียจังหวะนะครับ ถ้าเราขู่ผิดนี่อาจจะเสียจังหวะของเกมไปเลย ถ้าไม่ขู่ก็ไม่เสียนะครับ อ่าใช่แล้วนะครับ A นะครับ นี่ ขู่ที่ A ก่อนนะครับ ขาวปิด อ่าดำปิดนะครับ แล้วก็อัตริที่ B ดำก็ต้องปิด แล้วก็ค่อยกลับมากินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเหตุผลกันว่าทำไม ดำก็จะกินเม็ดข้างบนนะครับ กินเม็ดข้างบน ขาวอัตริได้หนึ่งทีนี่ อ่า เรามาดู เหตุผลกันว่าทำไมขาวเล่นที่ A ก่อนนะครับ ขาวขู่ ขู่เชื่อมตรงไหนเอ่ย อ๋อ ครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า หลังจากนี้ หลังจากนี้ หลังจากจบสูตรมุมแล้วในอนาคตขาวอาจจะขู่เชื่อม แล้วก็ อยากจะรอดในมุมก็ได้นะครับ แต่อันนั้นเป็น เป็น อ่า ความเป็นไปได้ครับ ในอนาคตนะครับ ขาวอาจจะอยากเล่นตรงนี้นะครับ ถ้าจบสูตรมุมนี้ขาวอาจจะอยากไปเล่นที่อื่นในเกมที่ใหญ่กว่านี้ก่อนก็ได้ครับ เนื่องจากขาวขู่เชื่อมอย่างนี้นะครับ ดำอาจจะปิดให้ขาวเชื่อมนะครับ แล้วก็เอามือนำไปเล่นที่อื่นในเกมนะครับ อ่า ที่ที่ใหญ่กว่า เราก็ต้องดูว่าตอนนั้นมีที่ที่ใหญ่กว่าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ใหญ่จริงนะครับ เอามุมขาว เอามุมดำไปทั้งมุมเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตอนเริ่มเกมนะครับ อาจจะมีที่ที่ใหญ่กว่าก็ได้นะ ถ้าเป็นตอนเริ่มเริ่มเกมนะครับ เพราะฉะนั้นขาวก็อาจจะเก็บไว้ก่อน อ่า เอาไว้ใช้ทีหลัง